สวยงามๆครับ พี่น้องเก็บปลาก่อน
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความรู้และความเข้าใจแก่บุคคลที่มีวุฒิภาวะ รู้จักผิดชอบชั่วดีสิ่งที่เห็นในคลิปนั้น อาจเกิดอันตรายแก่ชีวิตได้จึงควรระวังแก่การใช้งาน
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนิกวิชิกครับผม วันนี้พา มาล่าปลานิลครับ มายิงปลานิล ขึ้นเหมือนเดิมครับผม ที่ อ่างเก็บน้ำนะครับ วันนี้ก็มากับน้องครับ เดี๋ยวมารับชมกันครับว่าจะได้ผลงานให้ได้รับชมหรือเปล่าวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาลองแว่นครับ เป็น แว่นตัวนี้ครับที่สั่งมา ของชิมาโน่ครับ ก็จะมา test ดูครับว่า จะมองดีหรือเปล่าตัดแสงดีหรือเปล่า แล้วก็ จะมี นี่ครับ มาลอง safe ไกครับ safe ไกข้างครับผม ตัวนี้ ที่ผมใส่มานะครับ นี่ครับตัวนี้จะมาลองดูว่ามันจะใช้งานได้ผลจริงหรือเปล่าครับผม นี่ครับผม ดูครับปีกค้างคาวผมสีเขียวก็เท่ครับผมไปครับไปลุ้นกันว่า จะได้แต้มให้ชมหรือเปล่า แจ๋วครับผม ครับกินข้าวครับผม ทอดปีกไก่
เช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยง
เช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยงครับ นี่น้องมาด้วยครับผม สวัสดีครับ
ข้าวเย็นสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ผมป้ายยาครับป้ายยาไป ติดเขาครับผมบรรยากาศดีมากเลยตอนเช้า ไม่เช้าครับประมาณ 4-5 โมงแล้ว <laughs> ไปครับขออนุญาตกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยกันครับผมเดี๋ยวไปขึ้นห้างเดิมที่ผมขึ้น คลิปก่อนนะครับผม นะครับ โอ้ ไม่ได้เปิดกล้องครับพี่น้องมาแล้วแต้มแรก นี่ สวยงามๆครับ สวยงามครับผม ไม่ได้เอามีดมาด้วยเนี่ยโอ้ย ลำบากเลย มดก็ข้างยังเลยมดอะ เต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ย หมายนี้หนึ่งแต้มพี่น้องเดี๋ยวย้ายใหม่ครับ มันต้องทำห้างวิกตัวนี้ เดี๋ยววันหลังเนาะ มาอีกแล้วครับพี่น้องไม่ได้เปิดกล้อง จัดมาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ใส่แว่นนี้มันจะมองเห็น ใส่งามๆครับ ใส่สวยๆอุ้ย ติดเลือดติดแดงครับติดแดง เดี๋ยวครับพี่น้องเก็บปลาก่อน ปลากัดหญ้าพี่น้อง ปลากัดหญ้าปลากัดหญ้า ปลากัดหญ้าครับปลากัดหญ้า เดี๋ยวให้ชมนะครับเดี๋ยวให้ชม ตรงนี้ตรงนี้ ไปแล้วไปแล้ว นี่ ยังอยู่ครับยังอยู่ โดนครับโดนโดน โดนน้อง อยู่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  โดนโดนโดน โดนโดน โอ้ย ใส่สวยครับ น้ำ โอ้ นี่ครับ ไซส์งาม ไซส์งามเลยพี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม หมายนี้สองแต้มนะครับ ขึ้นอยู่ ลอยอยู่ ลอยอยู่ แต่อยู่ไกลครับ เดี๋ยว หาเหมาะๆ นะ หาที่เหมาะๆ กัน นู่นครับ อยู่ในพงหญ้าตัวเบ้อเร่อเลย โดน โดน โดนไหมบิ๊ก โดนไหม โอ้โห ทะลุเลย ไหน ออกแล้ว ไหนท้องเลยอ่ะ โดนครับพี่น้อง น้องก็โดนครับ ขึ้นอยู่ข้างบน ไซส์งามครับ เข้าจุดน็อกทุกตัว โอ้ ไม่ใช่ต่ำๆ นะครับนี่ท่านผู้ชม เป็น 10 เมตรนะครับ <laughs> น้องก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ น้องบิ๊ก น้องบิ๊ก สายซิ่งเรา สายซิ่งวิ่งทำเงิน วันหยุดครับ วันอาทิตย์ก็มานั่งชมปลากันครับ ชมนกชมไม้ไป ต้นที่ผมขึ้นนี่ก็อยู่ประมาณสัก 10 เมตรครับ <laughs> ขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้ หอบกันเลยทีเดียวครับผม ไปครับ รอชมผลงานตัวต่อไปครับ ปลา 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 โอ้ย มัวแต่คุยพี่น้อง ปลาล่องมาครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ไปไหนแล้วครับพี่น้อง กลับลำไม่ทันครับเมื่อกี้ โอ้ยเบลอเลย เห็นปลาอะไรไม่รู้ครับเห็นหลัง ขึ้นจิบน้ำครับพี่น้องอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ เฮ้ หมายอย่างนี้สวย เอ๊ะตัวนี้ล่ะ ไอ้นี่ มองยาก ลอง หมายสวย โอ้อย่างนี้ต้องมีบันได นะ นี่ต้องมีบันได เหมาะเลยเนี่ย พี่ว่าตอนเย็นขึ้นแน่เลย ไป ตรงนี้ขึ้นได้ไหมนะ ฮะ น้ำเดี๋ยวเตียนหมดเลยเห็นไหม สายมันแทะ รอยเขาขึ้นอยู่เนี่ยบิ๊กรอยเขาขึ้นอยู่ นู่นต้นยูคานู่นฝั่งนู้น ครับพี่น้องไม้ใหม่ไม้ใหม่ มีตัวขึ้นแล้วครับ นู่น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 เบลอเลยเบลอเลย ตรงนู้นครับตรงนู้น อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณตรงนี้ ปลายนิ้ว เดี๋ยวนะ เข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าแล้วพี่น้อง ออกไปแล้ว โอ้โห โดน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  โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่น้อง ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ออกแล้วออกแล้ว โอ้ย สวยสวยสวย ติดกิ่งไม้พี่น้อง ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว อุ้ย จะหลุดไหมวะ บิ๊ก บิ๊ก เสียวหลุดจังเลยวะ อย่าหลุดนะ ติดติดติด เสียวหลุดวะ ไปลูกไปลูกไปลูก เฮ้ย ไม่เล่เลย โอ้ เสียดายพี่น้อง
เป็นพุ่นเลยนะ
เออเข้าหลบเข้ามาในหมู่ป่าหน่อยนึง ใส่แว่นดิ ช่วยตัดแสง
มองไม่เห็นเลยเห็น
เล็งดู เดี๋ยวนั้นมันหลบแล้ว มันคนละตัวกับตัวที่พี่ยิงอ่ะนั่นๆเห็นไหมเห็นไหมดึงหญ้าอยู่นะ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
ใกล้เหรอ
นี่เห็นไหม เห็นไหม
เห็นแต่หญ้า
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กิ่งแห้งอะนะ
เออ
เห็นแต่ป่ามันนั่น
เดี๋ยวไม่เห็นมานี่แล้ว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 เห็นไหม เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน โดน อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
มองไม่เห็นเลย
นี่มาแล้ว โห ไม่ใช่เล็กๆก็เนี่ย ดูครับ น้อง เลอะเลยครับไซส์สวยไซส์สวย นี่ นะครับชมตัวต่อไป ขึ้นไหมบิ๊ก ดึงหญ้ามองไม่เห็นว่ะ เออแดดออกแล้ว มองเห็นไหมเนี่ย ชัดเจ๋วเลย สองตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้ยิงอ่ะ
ขอตังค์5 บาท เดี๋ยวมา
มาครับสรุปผลงานวันนี้ครับผม ก็ มันมานับ1 2 3 4 5 6 7 7แต้ม7แต้มครับผม สวยๆ งามๆเลย แต่ <laughs> ชามแล้วปลา ไม่ได้ใส่ถังครับ แช่น้ำทั้งวันเลย โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับ เดินป่ายิงปลาอ่างเก็บน้ำครับผม กับน้องสองคนครับ โดนป้ายยาทริปหน้าต้องมีแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ